สวัสดีครับ
ในที่สุดก็มาถึงวันนี้
เกิดขึ้นแล้วในวันนี้
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะเพิ่งมาตื่นเต้นเมื่อเช้านี้ ตอนที่แบบแขกมาเร็วกว่าที่เราตั้งใจอีกเนาะ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะเพราะว่ามันมันมองไปที่ไหนก็คือมีแต่คนที่เรารักแล้วก็เรารู้จักบางคนไม่ได้เจอกันนานมากเป็นทั้งญาติญาติเพื่อนๆทุกคนก็มาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะก็เป็นเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆก็เป็นเป็นความตั้งใจจริงๆว่าอยากได้บรรยากาศแบบนี้มีล้านๆคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆทุกคนนะคะรวมถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยที่วันนี้ได้ได้มาอยู่ด้วยกันในใน moment ช่วงเวลานี้ค่ะ
นอนหลับไหมครับ
สองชั่วโมงเท่านั้นค่ะ <laughs> กว่าจะได้เราก็ตื่นเต้นพอเรามาเห็นสถานที่อะไรเงี้ยค่ะจากที่แบบ ที่เป็นแค่แปลนภาพจนมาเห็นของจริงว่าแบบโอ้โหเป็นเป็นภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ยก็แบบ ได้ได้นั่งมองอยู่แบบพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะแล้วก็จนมาเห็นแบบสมบูรณ์ก็คือตอนตอนเช้าเลยค่ะ
ระยะเวลาสิบกว่าปีที่ควงคู่กันมาผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะต้องมาถึงวันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับพี่หมี
ก็ ยังไงดีก็จะบอก <laughs> ดีครับก็คือเราเหมือนกับเราได้เรียนรู้มาโดยตลอด แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าหลังจากวันนี้ไปไม่น่าจะมีอะไร ที่ยากเกินกว่า ที่ผ่านมาแล้ว เพราะเราได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะแล้ว สิ่งที่ยากต่อไปคือการตัดสินใจเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ของคนใดคนหนึ่ง มันจะเป็นการตัดสินใจของเราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้วเดินไปพร้อมๆกันครับ
เมื่อเช้านี้ได้รับคำอวยพรอะไรบ้างคะ แทนก่อน
เยอะค่ะ
จากคุณแม่
จากคุณแม่ก็เป็นเอ่อเรื่องของการแสดงความยินดีใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องของเหมือนกับการที่ เอ่อรักดูแลเข้าใจแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันและอย่างของพี่หมีเองก็จะบอกว่าถ้าเราจะอยู่กันดีก็ต้องพูดคำเดียวว่า
ครับ
ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะโอเคก็จริงๆแพนว่าเราก็ยังคงต้องใช้ความเข้าใจกันเสมอในทุกๆเรื่องอะค่ะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เรียกว่าเป็นเป็นพรที่ให้เรามาโดยตลอดหรือแม้กระทั่งการที่เราต้องไม่ ไม่คาดหวัง หมายถึงถ้าเราให้ร้อยอย่าคาดหวังว่าเราจะได้กลับมาคือทำด้วยใจด้วยความตั้งใจที่เราจะทำให้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อดทนกับหมายถึงว่าทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกนะคะก็ได้ได้รับพรจริงๆต้องบอกว่ามากมายจริงๆทั้งจากคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองครอบครัวแล้วก็ ผู้ใหญ่ หลายๆท่านที่เรา มีโอกาสได้กราบแล้วก็ได้เจอในวันนี้นะคะ
ทางทางพี่หมีนะครับ
ตัว
ขอคำถามอีกทีนะ
เขาคำอวยพรที่แบบว่าพี่หมีจากผู้ใหญ่
อ๋อก็ก็ให้ ต้องใช้ความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ต้องคุยกันให้มากขึ้น แล้วก็ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ ให้มีเหตุผล มีสติ และก็สิ่งสุดท้ายที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้อวยพรเยอะๆก็คือ จำไว้อย่างเดียวว่าครับ เท่านั้นเองครับ และทุกอย่างจะราบรื่นแกอวยพรกันแบบนี้ครับ
แม่หน่อยแม่หน่อยฝากฝังลูกสาวคนนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ฝากให้ช่วยดูแลอย่างดีที่สุด และซึ่งเป็นมันก็เป็นความตั้งใจของของผมอยู่แล้ว ที่จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ถ้าฝั่งแพรล่ะฮะทางฝั่งพี่หมีเขาครอบครัวพี่หมีเขาฝากดูแล
ค่ะ เขาก็บอกว่าฝากดูแลลูกหมีของแม่ด้วย ก็เลยว่าค่ะค่ะคุณแม่ก็จะได้พี่หมีเป็นแบบเป็นลูกหมีตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าโอเคค่ะคุณแม่ก็คือเรียกว่าช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าอะไรที่ขาดก็เติมอะไรที่มันมันมากไปแล้วก็
เยอะไปก็ลดลง
ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้ทำดีตลอดแต่ว่ามันก็พยายามที่จะมา balance กันให้ให้ได้มากที่สุด
จริงๆเมื่อเช้ามี moment ที่พี่หมีเซอร์ไพรส์พี่แพนด้วยไหมคะเพราะเออ
คุกเข่าสวมแหวน
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆจริงๆใช่ครับเป็น moment ที่เซอร์ไพรส์ผมก็มีเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ด้วยกันที่ไป กราบ พ่อกับแม่นะครับ แล้วก็มาเซอร์ไพรส์แทนต่ออีกทีหนึ่งเขาก็ก็ มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ตกใจพอสมควรเนาะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะไม่นึกว่าก็ที่คุยกันว่าเป็นแบบนึงพอถึงเวลาก็เอ๊ะมีอีกแบบนึง
<laughs> บรรยากาศทุกอย่างมันมันมันอาจจะมี
ใช่
อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ อันนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า
แพนครับ
ทำไมพี่หมีถึงเลือกที่จะคุกเข่าในวินาทีตอนนั้นนะคะ
แพนที่ร้องที่ร้องไห้
ก็ก็อยากจะอยากจะให้ให้ให้เขาได้รับทราบว่า เราอยากที่จะดูแลเขาไปตลอด ในเวลาที่ผมยังสามารถทำได้และก็ยัง มีพลังอยู่
แพนตอนที่แพนร้องไห้ตอนที่พี่บอยมาร้องเพลงเซอร์ไพรส์อยากให้เล่าความรู้สึกอะไรของแพนหน่อย
เออ คือเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าที่เราสองคนเหมือนเป็นแฟนคลับพี่บอยค่ะพี่บอยพี่เจี๊ยบคือรักกันอยู่แล้วแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าก็อยากเหมือนเชิญพี่ๆมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกถามไปแล้วพี่เจี๊ยบก็บอกว่าพี่ไม่ว่างพี่อยู่ต่างจังหวัดเราก็โอเคโอเคเดี๋ยวถ้ามีงาน reception เราก็จะเรียนเชิญพี่ๆกันมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้ไม่ได้เอะใจไม่ได้รู้เรื่องอะไรเข้าใจว่าเป็น เป็นพี่ลิเดียเพราะว่ามีการมีการสับหลอกหลายแต่หลายตลบมาก <laughs> เราก็แบบโอเคเข้าใจแบบนั้นจนแบบพอเราก็เอ๊ะทำไมไม่ออกมาสักทีมี intro สักพักก็โอเครอเดี๋ยวน่าจะมาพอออกมาเป็นพี่บอยก็เลยเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เพราะไม่คิดว่า พี่หมีจะเตรียมสิ่งนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นพี่ๆที่รักแล้วก็มาอยู่ในใน moment ในช่วงวันสำคัญของเรา
ก็ต้องก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแมทกับลิเดีย
ค่ะ
ที่ร่วมร่วมปกปิดกันมาด้วยกัน ร่วมเล่นเล่นเกมนี้มาด้วยกันแล้วก็ต้อง
เรื่องเล่นเราจริงจังมาก
เล่นเล่นเราจริงจังมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยพี่เจี๊ยบที่แบบ เอ่อช่วยกันจนวันนี้เกิดเกิดผลสำเร็จอย่างที่ผมพูดบนเวทีอะครับว่า จริง ๆ แล้วเมื่อคืนนี้เกือบจะแผนแตกแล้ว เพราะว่าจังหวะสวนกันนิดเดียว ก็เลยโชคดีครับที่ไม่ได้มีแผนแตกก็เลยได้เซอร์ไพรส์วันนี้โดยสำเร็จ
ค่ะแล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากที่แบบว่าวันนี้เต็มที่มากก็คือพี่กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่ลิซ่าคือแบบเต็มเหนียวมากคือ น้องเชิญมาแทนเชิญตั้งแต่แรกว่าพี่กันมาเป็นพิธีกรให้หน่อย มาพี่บอกได้เลยเต็มที่ทุกอย่างเอาอะไรบอกมาคือจัดให้หมดทุกอย่าง
Energy เต็มมาก
energy เต็มมากแล้ววันนี้ก็คือ handle ทุกอย่างจนแบบเสร็จสรรพให้เราได้ถ่ายรูปกับแขกกับญาติอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ครบทุกคน
ไม่เหนื่อยไม่บ่นช่วยแบบเต็มพลังนะคะ แล้วก็พี่ลิซ่าด้วย
ใช่
ก็ก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเราสองคน
ครับ
ถามถึงแผนเจ็ดชุดเลยค่ะยังไงคะ
ใส่หมวก
ค่ะ
วันนี้ชุดเยอะมากอ่ะเออ
ชุดเยอะ
โอ้โหเล่นเอาผมเหนื่อยอ่ะ
ใครเป็นคนคิดเขาว่าแบบอยากพิเศษ
เวลามันเลื่อน
ค่ะ
ชุดขนาดนี้
แล้วทำไม
คือด้วยความที่เหมือนกับเราเราเราโตจากการเป็นนางแบบอะค่ะ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะชอบ quick change อยากชอบเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่อัดคลิปเฉยๆเหรอ
ไม่แล้วต้องต้องขอเบรกตรงนี้นิด
บ่อยๆ
อ๋อ
นึงว่าคิดถึงผมบ้างไหม
พี่หมีบอกว่า
ตอนแรกจะผมจะต้องโดนเท่ากัน
ไม่หยุดไม่หยุด
อันนี้ผมก็เลยขอลดลงมา
บอกว่าพี่ไม่ใช่สายแฟร์นะช่วยนึกถึงพี่นิดนึง
นี่แปดนาทีละ
แต่ก็แต่ว่าเราก็
มันจะหยุดอ๋อเหรอ
ก็เลยบอกว่าโอเคพี่หมีงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเท่าที่พี่หมีแบบเป็นเป็นไป
ต้องกดใหม่เหรอ
ไหว
ได้ไหวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างของแพนเองก็ได้รับโอกาสดีๆจากพี่ๆดีไซเนอร์ที่เรามีโอกาสได้ทำงานกันมาตลอดตั้งแต่ เด็กจนมาถึงณปัจจุบันนี้อะค่ะพี่ๆเมตตาแล้วน่ารักมากคือใส่ใจในทุกๆ detail จริงๆเจ็ดแบรนด์ในวันนี้ที่มีโอกาสได้ใส่ก็พยายามจะจัดสรรทุกอย่างให้ได้ให้ได้มี moment ในวันนี้จริงๆ
ชุดที่มาแถลงข่าวมีคอนเซ็ปต์หรือว่าความธีมอะไร
ชุดนี้ใช่ไหมคะชุดนี้ของ Theater ค่ะ
เรื่องราวยังไงบ้าง
โดยพี่จ๋องนะคะ แล้วก็พี่อาร์ตอารยาช่วยกัน
เจ้าสาว
ดีไซน์ค่ะ คือจริงๆทุกแบรนด์อะแทนที่เราเดินเข้าไปจะบอกว่า พี่อาร์ตมองยังไง พี่จ๋องมองยังไง หรือแม้กระทั่งพี่เต้ พี่ยุ้ยแบรนด์ทูบธนาพจน์นรงค์หรือว่าจะเป็นเอ่อตูตีหรือเอ่อเจนสุดาฟินาเล่ทุกแบรนด์เนี่ยคือเราบอก
อืม
ตกหล่นอะไรไปไหมคะ ครบเจ็ดไหมคะ
ครบครบครบ
ก็จะบอกว่าคือพี่ๆมองเรายังไงก็อยากให้เหมือนกับดีไซน์ในในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอใส่ออกมาทุกชุดมันคือ character ของแต่ละแบรนด์ของแต่ละคนจริงๆที่ดีไซน์แล้วตั้งใจให้เราคือมี detail แม้กระทั่งคำพูดแฮชแท็กวัน
เก้า
ที่เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแม้กระทั่งชุดนี้เนี่ยพี่อาร์ตก็จะบอกว่า
ยังไม่ยังไม่หยุด มันลงไปเรื่อย
เธอหน้าหมวยขนาดเนี้ย เธอก็ต้องเป็นคอนเซปต์นี้แหละ เป็นแบบดูเป็นอาหมวยเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ไม่แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนที่จะเป็นสีอันนอกเนี่ยครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆ แล้วก็คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบสีส้ม แล้วก็เอาพยายามเอาส้มมาเปลี่ยนมาปรับมาอะไรต่างๆ
ปรับ
จนออกมาเป็นสีนี้พอไปสีนี้ปุ๊บ ก็เลยทำให้ ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็ชิ้นข้างในก็คือเป็นชิ้นเดียวกันอีกเหมือนกัน ก็คือพี่เขาก็จะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องรายละเอียดต่าง
และ detail ส่วนหนึ่งที่บอกคือว่าเราอยากได้ความเป็นผ้าไทยหรือผ้าไหมอะค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุดคือไม่มากก็น้อยหรือถ้าบางชุดไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าด้วยความที่เราชอบใส่ผ้าไทยก็เลยคิดว่าผ้าไหมเองมีส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆก็ดีไซน์กันอย่างเต็มที่
ๆใช่ ครับ
ชีวิตหลังจากนี้ล่ะครับครอบครัวแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วครับ
ค่ะ
plan กันยังไงบ้างเอ่ย มีลูกเลยไหม
สักพักดีกว่า
ตามนั้นค่ะ แต่ก็ก็ดูตามจังหวะเวลาค่ะแต่พี่ๆทุกคนก็จะบอกว่ามันอะไรมันไม่ใช่อะไรที่มันกะเกณฑ์ได้เนาะมันไม่ใช่ว่าแบบเมื่อเมื่อมันไม่มีเมื่อพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังยังเหมือนมีงานที่ต้องทำเนาะมีความรับผิดชอบในในงานของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะก็คงอีกสักระยะ
ใช่ใช่
แต่ว่าอีกสักกี่ปีดีคะปีสองปีเกินเกินกว่านั้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันดีกว่ากะเกณฑ์ไม่ได้ครับพี่
ก็เดี๋ยวอาจจะดูดูจังหวะนิดนึงค่ะ
ใช่
ส่วนของเรือนหอนะฮะว่ายังไงอยู่
เออ
ค่ะ
บ้านแม่แฟนหรือว่า
บ้านไทย
ค่ะ
จะบ้านพี่หมีหรือว่า
เนื่องจากตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วค่ะก็อาจจะแบบไปไปมาๆเนาะก็คือได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวกัน
ไปไปมามาใช่
คือใช้ทั้งสองบ้านไปก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมี plan ที่จะสร้างบ้านเรือนหอของตัวเองไหม
จริงๆอาจจะมา renovate ที่เราอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆขยับกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้อยากให้อะไรแตกต่างไปจากหมายถึงว่าน้องไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากเดิมที่เรา เป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆปรับกันไปในบางส่วน
แต่ว่าแต่งงานแล้วแพนยังทำงานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นี่ คือจะไม่เบาลงใช่ไหม อุ๊ย ก็เรียกว่าจัดสรรเวลาให้มากขึ้นดีกว่าก็มีอีกอีกบทบาทอีกอีกหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็จะพยายามจัดสรรทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
งั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงสินสอดทองมั่นครับมันมันจะนี้เท่าไหร่ยังไงครับ
ค่ะ
พี่หมี
อ่าเป็นอันนี้ขออนุญาตเป็นส่วนภายใน
พอจะเปิดเผย
อ่าฮะ
เรากันเองดีกว่าครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเป็นเป็นสองครอบครัวที่เราคุยกันค่ะ
ใช่ใช่ที่เราคุยกันครับผม
ก็ happy กันทั้งสองฝ่าย
ขอถามถึงคำมั่นสัญญาเลยค่ะที่ให้กัน
ค่ะ
อ่ะพี่หมีก่อนค่ะ
มันมันมันมีความคำพูดอะไรที่แบบว่า
ที่ว่าให้สัญญากันอะไร
ตั้งใจ
อ๋อก็
บ้าง
จะแบบว่า
ก็คือเราเราผมสัญญาไว้ว่าไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุดแล้วก็ดูแลกันตลอดไปครับก็ก็เหมือนที่ผมพูดบนบนเวทีว่าทุก moment ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมาจนถึงนาทีนี้และนาทีต่อไปเนี่ยทุกนาทีคือมีค่ามากๆเราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ
แล้วก็เราคงใช้ความเข้าใจหรือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ให้ทุกอย่างมันมันดีที่สุดเลยนะคะตราบเท่าที่เรายังคงมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะด้วยด้วย ด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดี
พี่หมีค่ะเลือกชุดยังไงคะชุดพี่หมีค่ะ
ก็คือ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะค่ะ
คือ
โอเค
อยากจะให้ให้รายละเอียดในในเสื้อผ้าครับเริ่มต้นจากชุดเมื่อเช้าเนี้ยครับคือเราเป็นคนชอบผ้าลินินเราเป็นคนชอบรายละเอียดต่างๆในเสื้อผ้าแล้ว พี่ของแบบแบรนด์ Coop Gallery ครับแกก็ส่งความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่าง แม้กระทั่งจะเป็นสีส้ม เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วเราได้สัมผัสถึงความใส่ใจในรายละเอียด อันนั้นเนี่ยเป็นส่วนชุดแรกที่ผมใส่และชุดที่สองก็คือเป็นแบรนด์ Black Diamond ซึ่งเป็นรายละเอียดที่เราจะเลือกเป็นคล้ายๆผ้าดิบ เป็นผ้ากระสอบ ซึ่งเอ่อเจ้าของแบรนด์เขาก็ดีไซเนอร์เขาก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดีและเนี้ยบและรวมไปถึงเขาทำให้ถึงชุดของเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็ครอบครัวของ อ่าคุณพ่อพ่อหนุ่ยแล้วก็น้องพัตเตอร์ด้วยนะแล้วก็ชุดเนี้ยต้องบอกว่าพี่เดียร์พี่จ๋อมเนี่ยทำให้ผมประทับใจในเสื้อผ้าชุดนี้อย่างมาก เพราะว่าแกเก็บรายละเอียดทุกชิ้นส่วนถึงแม้พี่ๆทุกคนจะบ่นว่าทุกครั้งที่มาลองมันหลวมลงทุกครั้งเลย แต่ว่าพี่เขาก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ใส่ความตั้งใจให้มากๆจริง ๆ ครับอยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย รวมไปถึงทางของพี่ปลา ที่ทำผ้าไหมออกมาที่โอ้โหแบบเห็นแล้วลองใส่แล้วรู้สึกแบบประทับใจมากๆในรายละเอียด
ค่ะ กลับมาที่ประทับใจ
กลับมาที่ที่ประทับใจครับ
กลับมาที่ความประทับใจ
ใช่
อ่ะแผนเริ่มใหม่
เอาแผนเริ่มมาอีกทีหนึ่ง
เริ่มใหม่ได้เลยค่ะ ก็จริงๆพี่หมีเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนวันนี้ ที่เพิ่มเติมน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเราพยายามจะปรับจูนหรือมาเติมให้กันอะไรเงี้ยค่ะ บางอย่างที่เรามากไป เราก็ลดลงพี่หมีอะไรที่เยอะไปก็ก็ปรับกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็พยายามหาสมดุลกันมาโดยเสมอนะคะ จนถึงวันนี้ก็จริงๆเหมือนเดิม แล้วก็ห่วงกันตลอดไม่ใช่แค่แพนคนเดียวแต่ว่าเป็นทุกๆคนในครอบครัวของเราค่ะ ก็เลยก็เลยเชื่อมั่นแล้วก็รู้สึกว่าเราเรา happy ที่ได้อยู่ข้างๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
อ่ะความประทับใจ
ความประทับใจที่มีต่อแพน
เขาเป็นคนที่ใส่ใจในในรายละเอียดของของผม แล้วก็รวมไปถึงครอบครัว รวมไปถึงที่บ้านผมด้วย แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเสมอต้นเสมอปลายในการที่จะดูแลซึ่งกันและกัน ถึงแม้เวลางานเขาจะยุ่ง เขาจะทำงานหนัก แต่ว่าก็จะไม่ละทิ้งในรายละเอียด แล้วก็มีมีการมีการใส่ใจซึ่งกันและกัน และดูแลกันมาโดยตลอดครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนเรียบง่าย แล้วก็เป็นคนสบายๆในในพื้นฐานความเป็นความจิตใจดีของเขาครับ
ถามถึงทริปฮันนีมูนมีบ้างไหมครับว่าแผนบ้างไหมฮะ
ทริปใช่ไหมคะจริงๆตอนแรกก็มีแผนว่าเราก็จะขึ้นเหนืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะได้พักด้วยแล้วก็ไปทำบุญในวัดที่เราคุ้นเคยแล้วไปกันบ่อยๆได้ไปกราบอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวกำลังหาช่วงจังหวะเวลาอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่โดนกับเวลางานค่ะ
อืม อืม
โอเคนะเดี๋ยวนะใครมีอะไร
ประมาณ
ฉลอง
ไหมคะ
ฉลองฉลองจะเป็นธีมอะไรชุดอะไรเออพี่อยากรู้พี่อยากรู้
ฉลองฉลองชูรส
ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้มีมีชุดเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ
มากมากกว่าเจ็ดชุดไหมคิดว่าจะมากกว่าเจ็ดชุดไหมงานฉลองเนี้ย
เอ่อตอนนี้ที่นับคร่าวๆในประมาณได้เกือบห้าละ
ต้องบอกงี้ว่าตอนแรกอ่ะ ตอนแรกสุดเลยเนี่ย มากกว่าหนึ่งโหลครับ
โอ้เออ
งานนี้เหรอ
ฮะ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะวันนี้หรือว่าเฉพาะงานแต่
ในในในหนึ่ง ทั้งเช้าและเย็นที่มารวบรวมกันเนี่ยตอนแรกมากกว่าหนึ่งโหล
ตอนตอนแรกจะจัดทั้งวันตอนแรกไม่ตอนแรกจะเป็นเช้าแล้วเป็นเย็นเลี้ยงทีเดียวจบเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเ Sequence ที่เราจะจะจะ
อ๋อ
ใช่
แยกได้อะไรเงี้ยค่ะ
และคือมากกว่า สิบสอง ชุด และคือผมต้องตามไปด้วยไง
อันนี้หมดหรือยังอันนี้หมดหรือยังชุดขึ้นรถกลับบ้านมีหรือเปล่า
อะไรนะคะ
หมดหรือยังชุดนี้
ชุดขึ้นแล้วกลับบ้าน
วันนี้ finale ค่ะจบแล้วค่ะ
รีบขึ้นรถกลับบ้าน
ให้กับให้กับพี่ๆค่ะ
แต่ว่างาน
ใช่
แล้วแล้วกับงานฉลองหรือยัง
งานฉลองก็เอ่อเรา plan ว่าน่าจะอีกประมาณสามเดือนค่ะก็เดี๋ยวจะได้มา plan กันต่อว่าสถานที่ยังไงวันยังไงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ sequence ต่างๆจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณป้าตือด้วยพี่โอ๊ตและทีมทุกคนวันนี้คือสลบล้มตึงกันไปหมดแล้วแล้วก็ช่วยอย่างเต็มที่ทุกๆอย่างก็เดี๋ยวคง plan กันต่อว่าว่า จะมาในคอนเซปต์อะไรดีค่ะแต่ก็คงอาจจะแบบ
แปดนาที
สนุกสนานเฮฮาธีมก็คงไม่พ้นธีมของที่เราชอบอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
ชุดที่เดี๋ยวต้องมาดีไซน์กันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เคาะวันได้หรือยังคะหรือว่ายัง
ยังเลยค่ะยังไม่ได้เคาะเดี๋ยวจบวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่
อย่าง
แพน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 โชว์แหวนให้พี่ดูหน่อยจ้ะเห็นว่าพี่หมีตามหามานานมากวงนี้
ก็เป็นปีครับ เป็นปี เพราะว่ามันมันจะเป็นรายละเอียดที่แบบเขาเรียกว่าเป็น อะไรนะ สี่เหลี่ยม
Princess
เป็น Princess Cut ซึ่ง Princess Cut เนี่ย อาจจะไม่ได้ยากในการหา แต่ว่าที่ใช่ไหมเขาเรียก Princess Cut ใช่ไหมแล้วก็แต่ที่มันยากคือ ทุกเมนไอ้ dimension ของเขาอ่ะมันเท่ากันหมด แล้วก็ความลึกความอะไรต่างๆ ทุกอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่มันลงตัว เพราะฉะนั้นในทุกๆอย่างคือมันค่อนข้างลำบากลำบากแล้วก็เลยใช้เวลาหลายปีในกว่าที่จะหามาได้
พี่หมีวงนี้กี่กะรัตอะ
เท่านี้สามจุด
สามจุดสองค่ะ
แพนโชว์ทีนึงอืม
นิ่งไว้ก่อนจะแพ้
สวยสวยสวยเออสวย
สวย
เสร็จแล้วนะแพนจะได้ยืนเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวยืนยืนโชว์หน่อย